กับ Darkest Dungeon part ที่ แปดสิบเจ็ด นะครับ part นี้ผมจะไปลอง เข้าตรงนี้ดู ลองดูลองดู อันนี้ลองลองจริงๆ เพื่อมัน work จะได้เข้าบ่อยๆ แต่ถ้ามันไม่ work ก็ <laughs> ก็ตามนั้นแหละฮะ ไม่เข้าแล้ว เหนื่อยฟรี โอเค Manage Arm แล้วก็ ออดอทเยอะๆ แม่ชีของเรา เอ่อฮิลกับ หนาๆเลย แม่นางอาบาเลส ใช้นี่กับ อันนี้อันนี้คือตีพวกพวกดูดเลือด เพราะข้างในนั้นมีมีแต่พวกดูดเลือดแน่นอน แล้วก็นี่ของดี น่าจะพร้อม ไป เดี๋ยวก่อน เช็คซิ โอเคสองแถวหลัง โอเค อันนี้ไม่ไอ้นี่ไง มันแค่ตำแหน่งไอ้นี่เฉยๆหรือควรเอาอันนี้ไปแทน stun Holy Holy Lance นี่ผมเผื่อเอาไว้มันโดนเซอร์ไพรส์ผมจะได้ใช้เป็นท่าพุ่ง พุ่งตบ พุ่งตบ พูดถึงการโดนเซอร์ไพรส์ ใช้นี่ได้ ใช้นี่ดีกว่า โอ้ แต่ถ้าเกิดไปหลังสุดก็ก็ก็ลำบากนะ แต่ไม่เป็นไร ใช้ได้อยู่ เราก็จะไปที่กิล up skill โอ้เอา up ไม่ให้เต็มไปเลย จบนี่ <laughs> รู้ว่าอยู่แล้ว มีตั้งต้องสี่แสน อ่า อ่า ฮิวเต็มอะไรเต็มหมด อันเนี้ยเต็ม อุ๊ อ่ะ เพิ่มนี่ไปให้มันอ๋อเหลืออันเดียว เอาให้มันสุดไปเลย <laughs> นี่ เสียดายไอเทมบางอย่าง อ่ะ ลองดู ผมอาจจะไหวก็ได้ อ่ะครับผม ด่านช็อตเอง ก็คงเดินไม่เยอะมั้งนะ เพราะว่าไม่เคยมาเดินในอย่างนี้ อ่ะ เอาไป แล้วก็พับเป็นแผลเต็มสูบน้ำมนต์ เออกุญแจ กุญแจสี่ดอกก็พอ กันเฮอร์เรอ กันพิษ ประมาณนี้ อ่ะหกพอเพิ่มเอาไปอีกสองก็ได้ เผื่อไว้ ไป ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะ เพราะไม่เคยเล่นด่านปกติของ Courtyard มาก่อนเลย แก๊งยุงเนี่ย อ่ะสวัสดีจ้า อ๋อ ไป ตืดตืดตืด อ่า ทำอะไรของเจ้า อ้าว ทำอะไรอ่ะ อ่าใช้พั่วได้ทุบแม่ง โอ้
Glittering gold, trinkets and baubles, paid for in blood.
ตีนเอายังโอ้ตกใจ ป้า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  เอ้าทำไมโอ้ความเครียดมันเยอะจังวะ ไม่เซอร์ไพรส์เลยเว้ย ไม่ติดสเกล ว้าว ค่ายตัวหลังสุดก่อนไม่ว่าจะเหตุผลใดก็ตาม นี่แน่
The ground quakes.
ปาบเขาให้ ไม่ต้องกลัวเรามันเหนียวอยู่แล้ว อ๋อ อันเดสเหรอเราอ่ะนี่ เพิ่มไปอ๋อทำไมโหลบเยอะจังวะ อืม ฮิวขึ้นมา ตายซะ
Their formation is broken. Maintain the offensive.
อ๋อ นี่แน่ อาจจะเป็นด่านยากกว่าที่คิดเอาไว้ก็ได้นะ โอ้ติด terror หมดเลย
Gnawing uncertainty, the birthplace of dread.
โอเค อืม terror อีกแล้ว
The horror.
อืม Horror ติดง่ายมาก อืม โอ้ stun ด้วยเว้ย อือ น่าจะตายในฮิตนี้แหละ นั่นแหละ
Prodigious size alone does not dissuade the sharpened blade.
เดินทางต่อไป โอ้ลืมเอาขวดเลือดมา โอ้เสียดายอ่ะ ลืมลืมลืม อ๋อตึ๊ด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  โอ้งั้นไปข้างล่างก่อน สมบัติ อ้าวกระเป๋า โอเค กับดัก เม็บ แปดสิบแปดสิบแปดเอ้าค่าเท่ากัน ได้โอเค เอ๊ะกลับตำแหน่งเดิมก่อนจึ๊บ เซอร์ไพรส์ อู้ เอื้อติดก่อนเลย เป้าหมายคือแม่นางนี่คนนี้ก่อนยิงไป
Decimated.
สับเข้าไป เอาละขอให้โดนนั่น แหละ
Press this advantage. Give them no quarter.
อู้ เจ็บนะเนี่ย Come on
Compassion is a rarity in the fevered pitch of battle.
นั่นแหละ โดนเข้าไป นี่ เอาไป สับเข้าให้ ได้เวลาละ นั่นแหละ
Continue the onslaught. Destroy
It's time
them all. If only treasure could staunch the flow.
ไอ้ นี่ไม่ต้องเอาไป ไปต่อ
Otherworldly corruption.
จริงๆนะมาด่านนี้นี่ไม่ต้องใช้คบเพลิงเลยเนี่ย สบายๆเลย อันนี้ต้องใช้อะไรอ่ะ อ๋อไฟ อ๋อ quest อ๋อ quest อยู่นี่ ไม่เป็นไรนะต้องเดินกลับอยู่แล้ว เล่นตั้งนานนะเพิ่งเข้ามาในแบบอะไรอะ เดินเล่นแบบไม่ใช่เดินเล่นอะเดินมาในด่านธรรมดาของ map เนี้ยเออ เมื่อกี้มันคือ quest เหรอ เราต้องทำยังไงอะเอาน้ำมนต์สาดใส่ เพราะไม่เคยเข้ามาเลยจริงๆอันเนี้ย อ่ะอันเนี้ยคือ quest จึ๊บ อ่ะ โอ
A fortune waiting to be spent.
้ มันเป็นอย่างนี้นี่เองใช่ไหมวะ อ่ะชาร์ปหมอกหมอกก็ใช้ไฟ แต่อย่างน้อยก็ต้องเอามาอยู่ดีแหละ อันนี้ใช้พั่วได้ เคกหนึ่งที่ อ๋อเก็บได้แค่นี้ก็แค่นี้ไปไปต่อ ข้างหน้าเราจะเจอโคตรมหาตีน ไม่ใช่สิเจอ แล้วเริ่มสงสัยอย่างหนึ่งคือกรูนไอ้กูนเนี่ยมายังไง อืม ฟาดฟาดเขาให้ นี่แน่เอาไปสตันคู่ สับ เออติดครีแจ่มมาก
As the fiend falls, a faint hope blossoms.
มันคงไม่ติดแล้วล่ะ เออ ผ่าเข้าไป โอ้โห โอ้โห โอเค ใช้หน่อย เพิ่มดอทเข้าไป สับเข้าไป หนามาก พ็อกสี่สิบเปอร์เซ็นต์ อืม โอ้โห สุดยอด อืม โอ้โห โอ้โห ปากกะโหลกใส่ โอ้ตายเลย
Their cursed champion falls.
เอ้า เก็บอะไรไม่ได้เลย
Seize this momentum. Push on to the task's end.
เอ้ย นี่ก็ได้ เออ พวกนี้ช่างมัน แวบ
Wealth beyond measure,
อืม
awarded to the brave and the foolhardy alike.
เดินทางชิวเชล เควสไม่อยู่บนก็อยู่ล่างนั่นแหละสองที่ ใช่ไหมอ้าวหิวข้าวตกใจนึกว่าอะไร อ้าว อีกแล้วเหรอ ทำไมเจอคู่นี้บ่อยจัง
Powerful blow.
สงสัยแล้วนะ อุ้ยมันปลารัวๆเลย อืม
The wounds of war can be healed,
เอื้อ
never hidden.
รัวๆเลยเว้ย อืม แบทเทิลคายไป ได้เวลาแล้วล่ะ
Confidence surges as the enemy crumbles.
มันจบแล้วอนาคิน ปาบเขาให้ติดไหม โอเค เยี่ยมมาก นี่แน่ โอ้ หลบได้ เก่งจริงๆ โอ้
Exposed to a killing blow.
เอาเรื่อง <laughs> มันเอาเรื่องว่ะ อืม กระแทกมัน โอ้โห สู้ๆสู้ๆ
The flesh is knit.
ฮิว พามันเข้าไป เหลือหนึ่ง turn ตีไป heal strength ต่อ <laughs> นี่คนทำ damage จบ อืม
Monstrous size has no intrinsic merit,
โอเค
unless
เพิ่งใช้มาได้คืนเลย
inordinate exsanguination be considered a virtue.
คงต้องเปลี่ยน skill แล้วล่ะ ใช้ skill นี้ดีกว่า ไป ไปกันต่อ อ่า อ๋อ เนี่ย จุดไฟ สดชื่น ความ ความเครียดลดลงอย่างมหาศาล น่าจะเจอขวดไวน์ คูริโน่ อ้าว นี่ไง เดี๋ยว แล้วเรา อ๋อ เราเดินผ่านมา โอ้ย พอ พอคุณลุนช่อง เดี๋ยวเดินกลับได้ไม่เป็นไร เดินผ่านมาเฉย น่ารัก คุณเนี่ยน่ารัก แงบ มีอะไรให้บ้างครับ ตังห้าร้อย ขอบคุณครับ กับดัก แชร์ไปเลย เรามาเพื่อเก็บขวดเลือดล้วนๆ แต่ระหว่างทางกลับอาจจะเจอศัตรูดักรออยู่โผล่มาจากพงหญ้า โอเค เอา เอามา มา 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 เอาเท่าที่ไปได้ มัน แต่ด่านนี้ก็ข้อเสียนี่แหละ ความเครียดมันได้ตลอดทาง เพราะมันไม่มีแสงอาทิตย์ มีแต่ความมืดในป่า แป๊บ อ่า ยังไม่มี เดินผ่านมาได้ <laughs> โอ้ย ตอนนั้นเราเห็นเป็นอะไรวะ ก็เอ้า อ๋อ ก็เป็น quest โอเค กลับบ้านได้ ไม่มีอะไรให้สำรวจแล้ว สำรวจครบทุกห้องแล้ว อืม มันเป็นอย่างนี้นี่เอง โอ้โห หกกันกระจายเลย แงม
Seditionists and heretics skulk in the alleys.
And the ham quest resolve level โอ
They must be found out.
้ โอเค ดูซิมีใครน่าดึงมาเข้าร่วมลัทธิเราไหม ไม่มี ของให้ซื้อ ก็ไม่มีอะไรให้ซื้อ โอเค ดูซิ เริ่มมายัง อ่ะ เริ่มมาแบบอ่อนๆละ ถ้าเริ่มมาแบบอ่อนๆอย่างเงี้ย น่าจะโอเค แต่ยังหรอกเอาไฮไปเลย สำรวจก่อน มีอะไรให้ไอเทมไหนน่าโดนบ้าง นี่อะไร medium ป๊อปลูก ดูเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน อ่าดูแบบแปลนแป๊บหนึ่ง สามร้อยจะได้ไหมวะสามร้อย เช็คจริงๆเราสร้างอ้าวเหลือเหลือนี่นี่หว่าดีต้องใช้ดี อืม ถึงไหม สามสาม ไม่ถึง หรือถึงอะ ไม่ถึงไม่ถึงขาดอีกนิดหน่อย โอเค ก็ สำหรับ Darkest Dungeon Part นี้ก็มาสั้นๆนะฮะ ก็สนุกไปด้วยกันต่อนะ โอเคสำหรับ part นี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ขอบคุณการรับชม สวัสดีครับ